สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูลูกเจ้ายักษ์นะคะ พี่ๆหลายท่าน พี่ๆหลายท่านถามว่าพี่อ้วนเปิดราคาลูกเจ้ายักษ์เท่าไหร่ หนูพูดได้เลยว่าเราเปิดคร่าวๆไปคู่ละ สี่พัน บาท ใช่ไหมคะ แต่พี่อ้วนคิดว่าจะขายตัวเดียวใช่ไหม
ยังไม่ confirm นะครับ ราคานี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมตั้งใจอย่างในตามในคลิปเลยนะครับ ตั้งใจ
ขายตัวเดียว
ตั้งใจเช็คละเช็คเช็คเสียงนะครับ
<laughs> ใช่
เพราะว่า
ไม่ เออ ไม่ใช่ขายลูกนกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ไม่คือขายลูกนกนี่แหละ
อืม
แต่ขอให้มีเสียงว่าเขาขันแล้วอย่างตัวคู่แรก
อ่ะ
มีเสียงให้ดูแล้วว่าอ๋อมันขันสามกุกแน่นอนแต่คุณอะไปลุ้นคูอ่างเอา
อ๋อ โอเค
อ่าแต่คือให้ยืนยันว่าตัวเนี้ยสามกุก
อ๋อ อืม
อืม
ถ้าเป็นคู่ก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าซื้อเดี่ยวๆ พร้อมเสียงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าอยากอยากจะเอาชัวร์เพราะว่าพ่อเขาหนึ่งกุกไง
อืม
เรา มันไม่เหมือนลูกพี่โอ่งที่เราเห็นผลงานมาแล้ว
อันนี้คู่แรกยังแบบเพิ่งได้ยินเสียงเบาๆเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคู่สองขึ้นเช็ค
ใช่ไหม ได้ได้โอเค
นะครับ
ไปดูคลิปกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พี่ว่านกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ ตามสัญญานะคะ จะพามาดูลูกเจ้ายักษ์นะคะ โทนทั้งคู่เลยเหรอ
อืม โทนทั้งคู่เลย
อ้าว พี่หยิบมาแค่สองตัว
เอ้าโทนทั้งคู่งง
ไม่มันคอกเดียวกันหรือยังไง
เอ
อ๋อ
อโทนทั้งคู่ยังไง
คอกเดียวกันนะคะทุกคน
ได้คู่หนึ่ง
ได้คู่หนึ่งใช่ไหม ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออ
อยู่กับเราในบ้านคู่หนึ่งใช่ปะ
อ่าหนึ่งคู่สองคู่สองคู่สองคอกสามคอกสี่คอกคอกที่สี่
คอกที่สี่ คอกที่สามลูกโทนใช่ไหม
คอกที่สามลูกโทนนี่คอกที่สาม
ไหนไหนไหน
นี่ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โหน้องโตแล้ว ลูกเจ้ายักษ์โตแล้วนะคะ ลูกโทนนะคะ ตัวนี้
อันนี้ตัวคอกพี่อันนี้คอกน้องพ่อแม่เลี้ยงเอง
อืม อืม อ่า ที่หนูบอกไงคะว่าพ่อแม่เลี้ยงเองคู่หนึ่งนะคะ
ห่วงมากห่วงมากดู
ไหน โอ้โห
ห่วงมาก
พองขนเต็มกรงเลยลูก
ห่วงมากพ่อห่วงมากนะครับเจ้า
ใส่ไข่
เอ่อใส่ไข่ห่วงมาก
เอาคืนเถอะ เอาคืน เอาคืน
โอ้
เอาคืน เอาคืน อยากจับนะ แต่เอาคืนเถอะ อืม น่ารักมากเลยค่ะ ไป
อีกสัก
อืมห่วงมากทุกคน
อาทิตย์หนึ่ง
ใส่ไข่พองขนเต็มกรงเลยค่ะ ห่วงลูกมากๆเลยนะคะ
ดูใส่ไข่
อย่างที่บอกนะคะ เจ้ายักษ์คือลูกนกที่หนูเลี้ยงเองตั้งแต่เด็กๆนะคะ เลี้ยงจนครบอายุสองปีกว่าๆนะคะ เรียกดีโยนดีจนเราคิดว่าเป็นตัวผู้
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะได้บูรณะห้องนี้ทั้งหมด
ขยาย ห้องนี้จะถูกขยายนะคะทุกคนเพิ่ม
ขยายออกไปแล้ว ได้ทำความสะอาดนะครับพรุ่งนี้จะได้ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ
อืม เพราะว่าพี่
วันนี้อาจจะดู
สกปรก
สกปรกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
เพราะว่าต้องบอกก่อน เพราะว่าพี่อ้วนอ่ะ ไม่อยากให้เขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากให้กวนมากใช่ไหม
อ่า ใช่ครับเพราะตอนนี้อย่างที่บอกนะครับตอนนี้พายุเข้าแล้วก็เป็นอากาศเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
อืม
นะครับก็ทำให้ ระบบเขาเรียกอะไรระบบการทำงานของทั้งพ่อแม่พันธุ์และ
มือปืนลวน
มือปืน ถ่ายขนนะครับไข่ก็จะส่งผลให้ไข่คือหนึ่งไข่อาจจะไม่มีเชื้อ
อืม อืม
นะครับไข่อาจจะตายโคมตอนนี้มีตายโคมหลายชุดเลยนะครับก็คือไข่
อืม ทำไมเราต้องร้องแข่งด้วยน่ะ
ไข่เสียนะครับตายโคมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะพ่อแม่พันธุ์ไม่ไข่
อืมเนี่ยร้องแข่งเนี่ยพอเราถ่ายก็เงียบ
นี่
ลูกใครคะเนี่ย
ลูกนิลการ
อ๋อ
นี่ครับ
ได้ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
นี่ครับนิลการ
นิลการ
ตัวเล็กนะครับตัวนี้
คอกนี้ได้ตัวหนึ่งเหรอคะ
ลูกโทนครับตัวเล็กมาก
อ๋อลูกโทน
ตัวเล็กเล็กครับ
ถ้าถ้าหมดชุดนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีไม่มีลูกใครเลยครับตอนนี้ยังไม่มีลูกใคร
ว่าง มือปืนว่างเลยจ้า
เอ่ อมีไข่นิลการก็เสีย
อืม
ไข่สามกุกก็เสีย
อืม
นะครับแล้วก็ไข่ริวตันริวตันลุ้นอยู่ครับตอนนี้ลุ้นว่าจะเสียหรือเปล่านะครับไข่ริวตัน
อืม เอ่อ ที่มันแจ้งเนี่ย เพราะว่าพี่อ้วนขยับไฟนะคะ คือเปลี่ยนหลอดไฟใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนหลอดไฟใหม่
ให้มันแจ้ง เพราะว่ากลางวันบางทีมันก็ครึ้มไงทุกคน
ให้ ใช่
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเปลี่ยนหลอดไฟก่อน
เปลี่ยนหลอดไฟครับเพราะว่าตอนนี้เอ่อไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้ครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลย
ใช่ ฝนลงเม็ดทั้งวันก็เลยเปลี่ยนหลอดไฟ
ก็เดี๋ยวจะขยับกรงขยับห้องออกไปขยายห้องออกไปครับก็จะเพาะได้เพิ่มอีกอีกอีกสามคู่นะครับตั้งอีกสามคู่อย่างนี้ครับเหมือนนี้เลยสามคู่
อืมอืม
สามแถวแล้วที่เหลือก็เป็นกรงรวม
อืม
มือปืนอย่าลืมว่าเราต้องขยายมือปืนขึ้นอีก
อืม อืม
ต้องมีมือปืนเพิ่มอีกนะครับ
ไหนเจ้ายักษ์อยู่ไหน
นี่นี่ไงพี่ยักษ์
อ๋อเจ้ายักษ์อยู่ข้างนอกเหรอ
นี่ไงพี่ยักษ์กำลังกินอาหารนะครับเดี๋ยวจะเอาไปป้อนลูก
ยักษ์ ยักษ์
ครับ
กรงพ่อนกแม่นกอาจจะเลอะหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดเลย
พรุ่งนี้แหละจะเป็นวันทำความสะอาดนี่พี่ยักษ์นะครับ
มองไม่เห็น
พี่ยักษ์
จับไม่ได้ อุ้ยหางสวยมากเลยทุกคน
พี่ยักษ์
อย่างที่บอกว่ายักษ์เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคะ ความเชื่องเขามีนะคะทุกคน
อันนี้พี่ยักษ์นะครับนู่นกินอาหารยังพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ พี่ยักษ์นะคะ
อ่า
พี่ยักษ์คือสามกุก เรียกใส่กุก คูใส่กุก คูอ่างนะคะทุกคน ใช่ไหม มีซ้อนปะ
ใช่ครับ
พี่ยักษ์ซ้อนไหม
พี่ยักษ์ไม่ซ้อนครับ
พี่ยักษ์ไม่ซ้อนนะคะ
แต่พี่ใหญ่ซ้อน
พี่ใหญ่คือคูอ่าง เอ้ย
พี่ใหญ่คือสามแกมสี่
สี่สามแกมสี่
ครูอ่างครูกุก
คูอ่างคูกุก
ครูซ้อนได้
อืม คูอ่างซ้อนได้
แต่ส่วนมากจะครูซ้อนไม่ค่อยครูกุกแต่พี่ยักษ์มีทั้งครูกุกและครูอ่าง
อืม อืม
บางอารมณ์ครูกุก
อืม
บางอารมณ์ครูอ่าง
อืม
แล้วแต่อารมณ์เขา
แล้วแต่อารมณ์เขา
แต่พี่ยักษ์นี่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเปลี่ยนพ่อพันธุ์ เปลี่ยนพ่อพันธุ์มาสาม
หัน หนูให้หันเออ
ใช่ไหมเปลี่ยนพ่อพันธุ์มาสามตัว
สี่ ตัวนี้ตัวที่สี่ไม่ใช่เหรอ
สาม สามตัวใช่ไหม
สามหรือสี่
อ่าประมาณสามหรือสี่ตัว แต่พี่ใหญ่
อ่า ตัวแรก
เราใส่ตัวแรกเลยเพราะว่าพี่ใหญ่เป็นเทพนม
อืม อืม
เราก็ใส่กับเทพนมพ่อของเจ้าบี ก็
เข้าผสมพร้อมกัน แต่พี่ใหญ่ยังไม่มีลูก
ไม่ได้ตีกันนะทุกคนเข้ากันมาจะเป็นเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ นี่หนูอาแพนให้ดู
ไม่ตีกัน
ไม่ตีแล้วกรงใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองด้วยนะ
แต่ไข่ไม่มีเชื้อ
อืม
ก็รอต่อไปครับ รอเหมือนพี่ยักษ์เนี่ยพี่ยักษ์ก็ไข่เป็นสิบใบแล้วกว่าจะได้ลูก
ใช่ เอ่อ พี่ๆที่อยากเห็นลูกพี่ยักษ์นะคะ
อันนี้
นี่คือพี่ยักษ์
ไอ้นั่นไม่ใช่พี่ยักษ์อยู่นู่น
เอา
อันนี้ใส่ไข่
<laughs> ใส่ไข่ ใส่ไข่คือนกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกนะคะ
หวงหวงใส่ ใช่ซึ่งใส่ไข่บางคนบอกว่า นกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกบางคนบอกว่าไม่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเป็นนกข้อข้างโลง
อืม อืม
บางตำราก็บอกว่าสองกุกเรียกใส่กุกข้อข้างโลง แต่ส่วนมากนะครับ
อืม
คนส่วนมากจะบอกว่าหนึ่งกุกเรียกใส่กุก
อืม
นะครับข้อข้างโลงแต่ถ้าคูอ่างด้วยไม่เป็นไร
อืม อืม
นะครับ แต่ผมอ่ะบอกก่อนว่ามีเซียนรุ่นเก่าหลายๆคนนะครับ ที่เขาบอกว่านกตัวเนี้ย เป็นข้อข้างโลงก็จริงแต่ถ้าอยู่กับเจ้าของคนใดค้ำคูณจะหมานมาก
อืม
แต่อยู่กับเจ้าของคนใดเขาเรียกอัปมงคลก็จะอัปมงคลไปเลย
อืม อืม
นะครับ มันอยู่ที่ดวงของเจ้าของด้วยว่ามันจะหนุนนำกันไหม แต่อยู่กับผมทั้งต่อเก่งทั้งให้โชค
อืม
ให้โชคไม่พอนะทุกคนให้ลูกด้วย เอ
<laughs>
ออันนี้ดีมากเลยให้ลูกด้วย แล้วลูกคอกแรกนะครับ ก็ปล่อยสามกุกมาแล้ว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวก็รอเช็คกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ดูรอเดี๋ยวจะเอาคอกสองขึ้นเช็คนะครับ ถ้าคอกสองสามกุกอีกก็น่าจะการันตีได้ว่า
อันนี้ปล่อยทั้งตัวผู้และตัวเมียหรือปล่อยแค่ตัวผู้คะ
เล่นน้ำเนี่ย
ใครเล่นน้ำ
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับทุกคน
ใครเล่นน้ำ
จะดูว่าถ้าอย่างนี้ผมอะลูกพี่ยักษ์เนี่ยอยากเพราะว่าพ่อเขาหนึ่งกุกอยากจะเช็คเสียงใจผมนะ
อืม ทุกตัวเหรอ
ใช่อยากจะเช็คเสียงทุกตัวหมายความว่าถ้าตัวเมียขันถ้าตัวเนี้ยปล่อยสามกุกเรายังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียถ้าใครสนใจเราก็จะปล่อยเพราะว่าเราการันตีได้แล้วว่าตัวเนี้ยสามกุก
อืม แต่ราคามันจะไม่เท่าชาวบ้านชาวเมืองใช่ไหม
ใช่แต่ราคาก็จะสูงหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยสามกุกแล้วมีโอกาสที่จะคูอ่างเลยแหละเพราะว่าเลือดมันไปทางแม่แล้ว
อืม อืม
ก็จะมีคูอ่างแน่
ใครเล่นน้ำ
นิสัยอะ
พี่ยักษ์หรือไง
ไอใส่ไข่
ใส่
ไม่เล่นน้ำลูก
ใส่ไข่เล่นน้ำเหรอ เอาน้ำไปป้อนลูกเปล่า
เล่นเล่นเล่นอ่ะ
มันกวนลมนะพี่ว่านไอตัวเนี้ยกวนลมมากเลย
ไหน
เวลาพี่พูดมันจะขันแข็งตลอดเวลาเอาแล้วเอาออกมาไหมอะ
ไม่ขันแล้ว ก็ไม่ขันแล้วไงมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวนกมือปืนผมก็จับเล่นได้ทุกตัวเลยนะ
<laughs>
เนี่ย
แล้วมันเป็นเรื่องอะไรมาจับมือปืนเล่น
ตัวนี้ตัวนี้ดุตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขี้เล่นใหญ่เลยนี่จับเล่นได้เลยเนี่ย
โอ้ โห โอ้โห
เนี่ยตัวนี้เชื่องใหญ่เลยเนี่ย ไม่มีอะไรวันบางวันก็จะจับมือปืนเล่น
น้องหัวเราะ
หัวเราะนั่นแน
นั่นแน่
่
พอจับเล่นแล้วหัวเราะ
หัวเราะ เอ่อมีมี เอฟ ซี โทรมาบอกว่ามือปืนสีขาว เอ่อ หายาก
อืม
ซึ่งผมมีอยู่หนึ่งแม่สองแม่สามแม่ซึ่งไม่ให้ลูกสีขาวเลยสี่แม่นี่นี่นี่
เนี่ยเหรอ อืมอืม
สี่แม่นะครับ
อืม
แต่แต่แต่คือเราไม่ได้เอาขาวกับขาวเข้ากันมันจะมีไม่ได้ขาวล้วนกับขาวล้วนเข้ากัน
อืม อืม
มันเป็นขาวตาแดงนะทุกคนซึ่งเป็นยีนด้อยซึ่งลูกลูกเขาออกมามีโอกาสที่จะอ่อนแอคือไม่รอด
อืม อืม อืม
นะครับเพราะยีนเขาเป็นยีนด้อย ว่า
โอเคค่ะทุกคนยังไงวันนี้โอ้ย
จริงๆออกได้แล้วเนี่ย ออกได้แล้วเนี่ยลูกพิยักษ์เนี่ย
ไหนขอดูได้ไหม
เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวเดียวหรือยังไงอ๋อลูกโทนปีกน้องเต็มยัง
ลูกโทนไง เนี่ยเปรียวเปรียวมากออกได้แล้วออกได้แล้ว เปรียวด้วยตัวนี้บอกเลยว่าเปรียวนี่ ไม่ได้เอาปลอกขามาใส่
พี่อ้นเอาขึ้นหน่อยค่ะมันเออ
อันนี้ลูกโทนตัวนี้มีโอกาสเป็นตัวผู้สูง
ลูกโทนนะคะ
นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าลูกโทนเป็นตัวผู้นะแต่คือ
โห น้องสวยมากแล้วหน้าตาไปทางพี่ยักษ์มากเลยอะ
แข้ง แข้งขาเขาใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็หน้าตาเขาคมมาก
คือมีคนถามมาแล้วว่าลูกพี่ยักษ์ขายยังไงนะคะหนูได้บอกราคาคร่าวๆไปแล้วนะคะใช่ลูกแม่บอกไปแล้ว
ก็ แสงไฟเข้าตาทุกคน
อืม
ก็ลูกพิยักษ์ขายยังไงก็ราคามันก็จะสูงอย่างที่บอกนะครับเพราะว่า
ยกขึ้นหน่อยค่ะ
ผม
<laughs>
ผมรอมานานมากนะครับทุกคนผมรอมานานมาก
สามสี่สี่ปีได้
อ่ารอมานานมากแล้วคอกแรกที่อยู่ที่ห้องนู้นก็
อืม เหมือน
อา
น้อง่น้องไม่สมประกอบตัวหนึ่งต้องรอดูก่อน
จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ปีกเขาตรงตรงหัวปีกเนี่ย
อืม
เขามีปัญหาตอนเด็กๆน่าจะโดนแม่จิแม่เหยียบหรืออะไรนะครับปีกเขาจะกางไม่ได้อย่างนี้เขาจะกางได้แค่ครึ่งเดียวแต่ถามว่าเขาบินเล่นได้ไหมบินเล่นได้มันบินเล่นได้แต่มันไม่มีผล
อืม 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 อืม
ไม่มีผลกับการกินการอยู่การแข่งขันใดๆทั้งสิ้น
อืม
ก็ไม่เป็นไรเราก็เลยดูคอกสองคอกสองสมบูรณ์นะครับแล้วก็
นี่น้องคอกที่สามใช่ไหม
คอกสามลูกโทนนะครับ
อืมคอกสี่เมื่อกี้ก็สมบูรณ์
คอกสี่เขาไข่เองมือปืนเต็ม
อืม
นะครับมือปืนเต็ม
เขาเลี้ยงเอง
แต่เสียดายนะครับเสียดายหรือจะดีใจมือปืนเต็มแต่ไอ้คอกที่ไข่ที่มือปืนฟักทั้งหมดเสียหมดนะครับทุกคน
อ๋อ
ไม่มีออกเลยนะครับไข่เป็นไข่อ่า เขาเรียกอะไรนะไข่ตายโคมทั้งหมดนะครับ
อืม อากาศมันเปลี่ยนค่ะทุกคน
แต่เขาฟักเอง
รอด
ออกครับ
อืม
แล้วก็มีลูกพี่โอ่ง
อืม
ลูกพี่โอ่งนะครับมาให้มือปืนฟักลูกโทนนะครับก็ออกมาแล้วก็ตาย นะครับมือปืนเหยียบ
อันนี้คอกที่สามเนาะ
โอ้โหเปรียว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 นะครับบอกก่อนเลยว่าเปรียวแต่ก็เดี๋ยวไปเชือกเอาใน
ในกรงอืม
อนาคตเออไปเชือกเอาในกรงเปรียวเพราะว่าเราไม่เคยได้ออกมาจับในสัมผัส
ให้เขาโตที่แม่มือปืนเลยไง
จริงๆเขาใส่ปลอกขา ปอกขาได้เลยนะปอกขาแล้วเอาใส่กรงได้เลยนะครับ
อืม อืม
แต่ต้องเป็นกรงรวม
ไม่มีที่จะแขวน
ไม่แต่ต้องเป็นกรงรวมก่อน แต่ตอนนี้กรงรวมเราแออัดมาก
อืม อืม
นะครับ
ไม่มีที่จะแขวนแล้วนะ
ก็ พ่อแม่ยังไม่ตี
ค่ะยังไงก็เรียบร้อยนะคะ พามาดูลูกของเจ้ายักษ์เรียบร้อยนะคะทุกคน
พรุ่งนี้ต้นไม้ชุดนี้ก็จะน่าจะเอาออกครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหมากเหลืองแทน
เอาออกไปไหนอะ
เพราะว่า
อ๋อ เอาไม้ร่มมาอยู่นี่สิ พวกแบบว่าไม้มงคลร่มอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ในร่มอ่ะ
เพราะว่าที่บอกว่านะเพราะว่าจะเอาเขาออกไปสู่แดดมั่งให้เขาแตกพุ่มก่อนแล้วค่อยเอาเข้ามาใหม่
อืม อืม
นะครับ ไปเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่านี้หน่อย
ยังไงวันนี้นะคะ เราก็พามาดูลูกเจ้ายักษ์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เราก็พามาดู นกหัวเราะได้นะครับฟาร์มเรามีนกหัวเราะได้นะครับ
ก็ติดตาม
ไหนหัวเราะสิลูก
อืม ติดตามกันต่อไปนะคะทุกคน
ครับโอเคก็
ลูกเจ้ายักษ์นะคะ
วันนี้
พามาชมเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเรียงเข้าด้วยกัน
ตอน ตอนแรกก็จะไม่ถ่ายหรอกทุกคนเพราะว่า
อืม
ห้องมันดู ดูเขาเรียกอะไร
ชกกระปก
อ่าดูสกปรกเพราะเรายังไม่ถ่ายบอกเพราะเราบอกก่อนเลยว่า นกลงรังเมื่อไหร่ มือปืนไม่ได้ทำงานเมื่อไหร่เราจะถ่าย ถ่ายเขาเรียกอะไรใส่สิ่งปฏิกูลออกทำความสะอาดและตอนนี้เป็นเวลาที่ดีเพราะว่าแต่ละกรงนะครับตอนนี้ไข่เสียนะครับมือปืนไข่เสียพ่อแม่พันธุ์ก็ยังไม่ไข่
อืม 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 อืม
นะครับก็ถือโอกาสถ่ายพรุ่งนี้จะถ่ายทำความสะอาดทั้งหมดนะครับแล้วก็ขยายห้องเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำให้ดูนะครับติดตามนะครับ
อืม วันนี้ก็พามาดูลูกเจ้ายักษ์เฉยๆนะคะทุกคน
ใช่ครับ
เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านถามว่าคอกที่สองเป็นยังไง คอกที่สามเป็นยังไง ตอนนี้ได้คอกที่สี่แล้วนะคะพี่ๆแต่จะเว้นใช่ไหม
เดี๋ยว
เพราะว่าคอกที่สี่แม่เลี้ยงเอง
ใช่ครับเพราะ
เจ้ายักษ์เลี้ยงเองก็เลยยังไม่มีคอกที่ห้านะคะ
ถ้าก็อย่างนี้ครับนี่คือข้อมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกันนะครับถ้าพ่อแม่เลี้ยงเองถ้าพ่อแม่เลี้ยงเป็นมันก็ดี
อืม
นะครับแต่ถ้ามันจะเสียเวลาหมายความว่าลูกมันจะห่างเพราะว่าเขาเลี้ยงเองมันก็จะเสียเวลาเป็นเดือนนกก็จะห่างกันเป็นเดือน
อืม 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 ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ พี่ยักษ์จำแม่ได้ไหม พี่ยักษ์
ได้ ยกประตูสิ
พี่ยักษ์
จำได้
จำแม่ได้เปล่าคนเก่ง โอ้เอาแล้วหนีแม่ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ หาแม่เร็ว
ใหญ่มองใหญ่มอง
<laughs> พี่ใหญ่มอง พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ต้องโดนรื้อกรงพรุ่งนี้
พี่ยักษ์ ยังไงก็ติดตามเจ้ายักษ์นะคะ แล้วก็เจ้าใส่ไข่นะคะ คู่นี้นะคะ ตอนนี้มีลูกแล้วสี่คอกนะคะ รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ทุกคนว่าเสียงลูกๆจะออกมาเป็นสไตล์ไหนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคน บายบายค่ะ พี่อ้วนบายบายค่ะ
บ๊ายบาย มามามา
พี่ใหญ่ปีนหาอ้าว
มามามาเล่นไป หนีหนี
<laughs>
อ่ะลงมา
พี่ยาย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ยาย
ลุ้นลูกพี่ใหญ่ครับลูกพี่ใหญ่เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากนะครับ
พี่ยายมา
กับเทพนม
ยายมาน่ะมาแล้ว ถ้าตัวเมียเชื่องมันจะมีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคน
นี่ดูดิ ดินี่นี่
แต่เชื่องไปก็ชัยเลยค่ะ เลยเส้นชัยไปหน่อยนะคะ พี่ยักษ์ จำไม่ได้เปล่าคนเก่ง
จะเอาอาหารป้อนลูก
เอ้ยอะ โอเค